ผีมันกลัวลุงไงมันไปแล้ว
มันอยู่ไหนเนี่ยจ้า สวัสดีครับผู้ชมครับพบกับลุงพีอีกแล้วนะฮะใน วี อาร์ Rio ครั้งนี้ผมอุตส่าห์เตรียมตัวเตรียมใจที่จะมาเล่นเกมเอ้ยดูวิดีโอผีซึ่งก็ใครที่เป็นโรคหัวใจก็เลิกนะครับครับผมเลิกครับวันนี้เรามีเทซ่าเทซ่าบ๊ายบายเลย
บ๊ายบาย
เดี๋ยวเทซ่าเขาจะมาช่วยลุงพีนะครับไม่ได้มาเล่นนะฮะมาช่วยลุงพีคือเขาจะมาเขาเรียกว่ามาดันหลังให้นะฮะดันอย่างเดียวนะว่าเฮ้ยการการลุงพีตกใจนะครับถ้างั้นเราจะดู The Ring วี อาร์ Experience กันเลยไปกันเลยครับ
ก็คอย
หวังว่า
คอยดูแล้วกันว่าผีหรือเทซ่าน่ากลัวกว่ากัน
เทซ่าแล้วนะกลัวแล้วเดี๋ยว อ๋อรู้สึกเหมือนเป็นที่โอ้มันมืดแล้วครับมันมืดแล้วโอ้โหเทซ่าอยู่อยู่กับลุงนะเทซ่า
อยู่อยู่ค่ะอยู่อยู่
เทซ่า เทซ่าอยู่กับลุง
อุ้ยลุงจับมือแน่นไปเปล่า
ว้าว มันมีใครมาอยู่ข้างๆผมมาแล้ว ไอ้หนู
อย่าไปมอง
ไอ้หนู ใจเย็นๆค่อยๆเดินก็ได้ไอ้ชายโอ้โห โอ้โหมันโอ้โหมาต่อหน้าเลยค่อยๆคลานแล้ว
อย่า
มันคลานแล้วมันออกว่าเลโอ้โหใส่ชุดดูพ่อแม่ไปสั่งสอนแต่งตัวให้มันสุภาพหน่อย
นี่ลุงบีบมือแน่นเลย
เดี๋ยวมันอยู่ไหนเนี่ย
แน่นเลย
มันอยู่ไหนเนี่ยจ้า
ผมว่าน่าจะอยู่ในทีวีแล้วเปล่ามันไปแล้ว
มันอยู่ไหน
ผีมันกลัวลุงไงมันไปแล้ว
มันอยู่ไหนเนี่ยจ้า
นั่นดิ
อ้าวมันซ่ามันใช่ไหม
อย่าไปมองมัน กลัว
มันมา โอ้โหโอ้
อย่าไปมองมัน
ย
อย่าไปมองมัน
โอ้ ย
อุ้ย ไม่น่ากลัวใช่ไหมครับ
ผมผ่านมาได้เลย
ไม่ ใช่
ชีวิตนี้ นอกจากแม่ตีก็กลัวไอ้นี่แหละครับ
รู้เลยว่าลุงกลัวจริงเมื่อกี้บีบมือเทซ่าซะเทซ่านี่เขินเลยอ่ะ
เราจะไปดูวิดีโออันหนึ่งครับ Lock Your Door นะครับผม
โอ้ย
โอเคครับ
อันนี้ต้องดันไหม
อันนี้ต้องดันไหม ก็ดันหน่อยก็ดีนะ
อู้
โอ้ ฮัลโหล
บางอาจมาสวยกว่าฉันเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ากระตุกเลยนั่นไง สวัสดีค่ะความรู้สึกเหมือนว่าเราอยู่ในห้องเขาเขาตั้งกล้องตั้งกล้องไว้นะอุ้ยเอา ซุ่มซ่าซุ่มซ่าม
อืม
เออซุ่มซ่าม
เนี่ยอย่างเงี้ยแหละไม่สวยแล้วยังซุ่มซ่าม
โอ้โห ซุ่มซ่าม คอเฮ้ยมาอยู่ใกล้ๆคอจะหักแล้วเนี่ยเฮ้ยบิดไปมาเลยหนู ไปแล้วครับ
อุ้ย เขาไปไหนแล้วล่ะ
เขาขึ้นข้างบนฮะ
อ้าว
อุ้ย
ใครเนี่ย
อุ้ย front door เอาแล้ว
สงสัยแฟนหรือเปล่า
แฟนอะไรมาอย่างนี้
เอา
แฟนต้องแบบว่าที่รักผมกลับมาแล้วนะ
อุ้ยนี่ไง
ไม่ใช่แฟนแล้วล่ะ
หน้าตาดีด้วย
ใส่มาสก์อย่างนี้
เขาลืมของไว้เทซ่าว่ามาเอาคืนไง อืม
ลงมาแล้ว
อ่ะ
เออ
จ้อง
อ่าเธอบอกว่าทำไมมาเร็วจังฉันคิดว่าน่าจะนานกว่านี้นะ ฮัลโหล เฮ้ยมาอยู่ใกล้ๆเดี๋ยวคอจะหักแล้วเว้ย
แล้วเขาไปไหนแล้วล่ะ
ไม่รู้ว่าชายคนนั้นเหมือนซ่อนอยู่มุมนั้นนะครับ เอออยู่ในบ้านหรือเปล่าโทรหาโทรหาน่าจะโทรหาแฟน โอเค อ่ะเฮ้ยหลัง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 ข้างหลังข้างหลังไอ้ดูข้างหลัง behind you yo yo hey hey girl girl look behind you he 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 has some ว้าวโอ้โอ้โอ้คุณพระพระเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห โอ้โหโอ้บีบคอเลยเฮ้ยบีบคอเลยเหรอเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 อือหืออือหือเฮ้ยสู้มัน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 ผู้หญิงสู้มันต่อยมัน
ไม่ ไม่สู้เลยอ่ะ
คือเหมือนกับเราเห็นเหตุการณ์แต่เราทำอะไรไม่ได้ครับเหมือนกับเป็นกล้องเนี่ยเกิดมาชาตินี้เป็นกล้องเนี่ย โอ้ยคุณพระไอ้หนู โอ้มาไกลมาก
สงสัยนอนไม่หลับเลยแบบจ้างคนมาทำให้หลับได้
เหมือนเพื่อนเขาจะมานะครับ
โอ้
ฮัลโหล
ที่เมื่อกี้โทรตามหรือเปล่า
โอ้ my god คุณพระ
หันไปดู
อุ้ย อุ้ย โอ้ยปวดคอโอ้ย โอ้ย
อุ้ย
เอาละโอ้โหถือมีดด้วยอือหือถือมีดด้วย
เอาแล้ว
โอ้โห เฮ้ยไอ้ไอ้ไอ้ girl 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 look behind you he has a knife เฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วโอ้ยเอา
เรียบ
เอาเป็นแว่
ว่า
ครับก็คงรู้แล้วเนาะว่าลุงพี ได้แค่นี้เนาะเกมผีก็เนาะก็ไว้ก่อนเนาะไว้พร้อมกล้าก็นะครับยังไงก็ถ้าเกิดคุณผู้ชมชอบอยากให้ลุงพีทำต่ออีกอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ตามด้านล่างนี้เลยนะครับผมแล้วอย่าลืมนะฮะเล่นเกมให้มีประโยชน์หยิบประโยชน์จากเกมหยิบโปรแกรมให้เป็นประโยชน์ด้วยก็ยังไงก็แบ่งแยกเวลาให้ถูกนะครับทำการบ้านเสร็จก็มาอยู่ในนี้ก็ได้ครับผ่อนคลายนะครับแบบออกไปเที่ยวเล่นข้างนอกเนี่ยแม่บอกให้ไปเที่ยวข้างนอกก็เนี่ยมาเที่ยวนะครับโอเคครับเจอกันครับบ๊ายบายครับคุณผู้ชมครับบ๊ายบาย